โอเคครับ วันนี้เราจะมาลองลอกจอกัน ซึ่งก็เป็นการลอกจอครั้งแรก ก็เราจะใช้จอเก่า ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะว่าด้านในแตกหรือเปล่า แต่ก็เอาไว้แค่ฝึกลอก ก็คงไม่เป็นไรมาก สิ่งที่เราต้องมีก็คือ จริงๆมันต้องมีแท่นสำหรับการลอกจอนะ แต่ว่าเราไม่มี ก็อาจจะต้องประยุกต์อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมก็ใช้มุมโต๊ะในการใช้ในการฝึกนะ ซึ่งใครจะลองฝึกยังไงก็ลองดู สิ่งที่เราต้องมีก็คือมีจอเก่าๆที่ไม่ใช้แล้ว อันนี้แบบประยุกต์แบบผมนะ ก็มีกาวสองหน้า 3M แล้วก็ลวดลอกจอ ซึ่งเป็นลวดลอกจอขนาดเล็กขนาด 0.028 มิลลิเมตร แล้วก็เทปใส หรือจะเป็นเทปเหลืองก็ได้ แล้วแต่ ขั้นตอนแรกก็คือการเอาเทปเนี่ยมาปิดตัวหน้าจอ เพราะว่าทำไมเราถึงต้องปิด เพราะว่าหน้าจอเนี่ยด้านนอกเนี่ยมันจะมีอาการแตก เมื่อมันมีอาการแตกเนี่ย การใช้เทปปิดเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นในการลอกจอ เพื่อที่จะไม่ทำให้พวกเศษกระจกอะไรแบบนี้มันเลื่อน ซึ่งไอตัวเทปแบบนี้เนี่ยมันสามารถช่วยเราได้ ขั้นแรกก็คือนำเทปพวกนี้ปิดไปบนหน้าจอไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ซึ่งจริงๆผมก็เพิ่งจะมาซ่อมมือถือได้ไม่นานหรอก เรื่องซ่อมพื้นฐานเปลี่ยนอะไรทั่วไปอะเปลี่ยนได้ แต่พอมาเป็นในเรื่องของการซ่อมระดับบอร์ดอะไรแบบนี้ผมยังต้องฝึกเลยอีกเยอะ ซึ่งตอนนี้ก็พยายามฝึกเรื่อยๆ หาร้านฝึกเรื่อยๆ แต่อยู่ว่างๆที่บ้านก็ฝึกเลยแล้วกัน ฝึกด้วยเลย จริงๆมันต้องไม่เกินแบบนี้นะ พยายามปิดให้มันไม่เลยขอบอะ มันจะทำให้เราทำงานง่าย แต่เอาเถอะง่ายๆ ลำดับต่อไปก็ เดี๋ยวผมหาไอ้นั้นก่อนนะอะไรนะคัตเตอร์ โอเคเจอแล้วตัดขอบให้มันดูดีหน่อย จะได้ทำงานง่าย อันนี้เป็นการฝึกเรื่อยๆนะ รองาน คือบางทีบางที่เขาก็อยากจะรับผมไปแล้วแหละ แต่ว่า อาจต้องรอให้ อะไรมัน เข้าที่เข้าทางก่อนเขาเลยยังไม่ได้รับไปทำงาน แต่ว่าเขามีเล็งไว้แล้วว่าจะรับ ก็เลย ช่วงนี้เขายังไม่ได้รับก็ ฝึกไปเรื่อย โอเคลำดับต่อไปก็ นำกาวสองหน้าเนี่ย มายึดระหว่าง มุมโต๊ะกับตัวจอเพื่อไม่ให้ตัวจอมันเลื่อนขยับตอนที่เราทำงาน ซึ่งเราก็ ติดแบบนี้เข้าไปเลย ติดไม่ให้มันเลื่อนทำยังไงก็ได้นะครับ ผมจะเอาแค่สองมุมนี้แล้วกัน คิดว่าไม่น่าจะลื่นแล้วนะ โอเค รูดให้มันแนบสนิทเลย ต่อไปก็ หามุมโต๊ะนะที่มันสะอาดสะอาดที่มันยึดแน่นๆ แล้วก็ ลองยึดเข้าไป จะยึดฝั่งไหนดีเนี่ย ฝั่งนี้แล้วกัน ก็ลองเขย่าดูนะครับว่ามันเลื่อนไหมโอเคไม่เลื่อน อันนี้เป็นจอโทรศัพท์เก่านะครับจอ vivo Y12 ใช่จอ vivo Y12 ซึ่งเป็นจอเทียบ จอเก่าแล้วแหละไม่ได้ใช้นาน โอเคเดี๋ยวเราลองมาลอกกันเลยขั้นตอนการลอกก็คือเราต้องใช้ลวดนะครับลวดลอกจอ อันนี้ผมก็เพิ่งซื้อนะ โอเค จริงๆก็ควรใส่ถุงมือแหละ มันอันตรายเหมือนกันนะลวดพวกนี้เนี่ย มันบาดมือได้นะครับ ยังไงก็เวลาใช้งานก็ระมัดระวังกันด้วย แถมมันยังขาดง่ายด้วย นั่นแหละครับ โอ้ย อันตรายนะเนี่ย ลวดมันรู้สึกว่ามันคมๆนะครับ จริงๆมันก็เข้านั่นแหละครับ เข้าในจอนั่นแหละ แต่ว่าด้วยกับความคมของลวดเนี่ย มันทำให้รู้สึกเจ็บมือเหมือนกันเวลาใช้งาน เดี๋ยวผมลองหาอะไรมาสวมก่อนแล้วกัน รู้สึกว่ามันรัดมือแล้วมันจะกินมือ เดี๋ยวผมลองหาผ้าหรืออะไรมาพันที่มือแล้วกัน มันน่าจะง่ายกว่ากันเยอะ พอใส่เป็นผ้าแล้วมันรู้สึกดีขึ้น ผมน่าจะสั่งลวดมาเล็กเกินไปนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับในความผิดพลาดตรงนี้ ไม่เป็นไรหรอก พอเป็นลวดที่เล็กเกินไปมันก็จะขาดง่าย แต่ข้อดีของมันก็คือจะ ปลอดภัยสำหรับหน้าจอ ผมไม่มีแท่งอะไรนะเรียก แท่งสำหรับลอกจอเนี่ยมันก็ยาก แต่จริงๆไอ้แท่งพวกนั้นมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราอย่างมากเลย ก็สรุปก็คือต้องใช้แท่ง